เรียกว่าเป็นนางเอกขวัญใจมหาชนที่แรงสุดๆตอนนี้เลยทีเดียวสำหรับเบลล่า ราณี ที่นอกจากฝีมือการแสดงผลงานสุดปังทั้งภาพยนตร์ ละคร งานโฆษณา อีเวนต์ พรีเซนเตอร์ ไม่ได้ขาดเลยทีเดียว แถมยิ่งโสดยิ่งคิวงานแน่น และยังสายบุญเข้าวัดทำบุญแบบไม่ขาด เรียกว่าโสดสวยรวยสายบุญมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดในโลกโซเชียลก็ฮือฮากันเป็นอย่างมาก คอมเมนต์กันแบบรัวๆ ภายหลังสาวเบลล่าได้มีการไปร่วมงานอีเวนต์และพบปะกับแฟนคลับหนุ่มชาวลาว มีดีกรีนักธุรกิจเศรษฐีเมืองลาว เป็นพ่อค้าออนไลน์ และได้รู้จักดาราไทยหลายคน ซึ่งหนุ่มคนดังกล่าวก็ได้มีการนำคลิปมาลงใน TikTok ส่วนตัวของตัวเอง ซึ่งยอดคนดูก็พุ่งไปเกือบ สาม ล้านครั้งเลยทีเดียว งานนี้ก็มีแฟนคลับหลายคนที่ติดตามต่างเข้ามาคอมเมนต์กันแบบถล่มทลาย ชื่นชมในความเคมีเข้ากันดีของเบลล่ากับเศรษฐีหนุ่ม โดยต่างเข้ามาเชียร์กันแบบยกใหญ่ อาทิเขาเป็นใคร ทำไมเคมีเข้ากันเข้ากัน บ่าววินเศรษฐีเมืองลาว หน้าตามีความละม้ายคล้ายกันเวลายิ้ม ยิ้มสวยเหมือนกัน ทำไมหน้าคล้ายกันจัง ทำไมเรามองว่าเขาเคมีเข้ากัน น่ารักอ่ะ ผู้ชายก็น่ารัก คิดว่าเบลล่าเปิดตัวแฟนใหม่ หรือจะเป็นทำไมรู้สึกว่าเขาเหมาะสมเหมาะสมกัน ส่วนเศรษฐีหนุ่มคนนี้เป็นใครนั้น ซึ่งก็มีคนเข้ามาอธิบายว่าผู้ชายคนนี้ชื่อวิน เป็นพ่อค้าออนไลน์ของเมืองลาว ใจบุญอารมณ์เหมือนพิมลี่พายหล่อแถมรวยอีกด้วย
내려서 잠깐 걸을까 yeah. 설레는 그말 눈부시게 빛난 모래 위 걸음 slow down 모든 게 좋아.
ทั้งนี้เมื่อไปส่องโปรไฟล์ของหนุ่มคนนี้ก็พบว่าเขาชื่อ win william เป็นนักธุรกิจชาวลาว เป็นพ่อค้าออนไลน์ชื่อดัง มีคนติดตามใน TikTok กว่า เจ็ดแสน ราย และเป็นหนุ่มใจบุญที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ โดยเขาได้มาเจอกับเบลล่า เพราะได้มาร่วมงานกันในฐานะพรีเซนเตอร์ของธนาคาร แอล ดี บี หรือธนาคารพัฒนาลาวนั่นเอง
다가와줘 like a love 나만 사랑한다고 감춰왔던 떨림마저 저 바람결에 사라지는 것 그대와 내 사이 놓여진 그림자 가까워지고 두근거림 속에 우리
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ
나만 사랑한다고 감춰왔던 떨림마저 저 바람결에.